ครับผมก็ภาพยนตร์เรื่องไรเดอร์นี่เป็นเรื่องที่แบบว่า อยากจะฝากนะครับเรื่องนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นหนังที่แบบทั้งน่ากลัวแล้วก็ตลกแล้วก็สนุกครบรสนะครับแล้วก็ได้มาดูนักแสดงทั้ง3ท่าน4ท่านอีกคนจากทางบ้านอะไรที่ไม่ได้มาเนี่ยนะครับก็เลยบอกว่าทุกคนตั้งใจทำมากแล้วก็ แค่โอ้กับฟรีนแล้วก็พี่โน่ก็สนุกกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยหวังว่าอยากจะให้คนมาดูกันเยอะๆนะครับ10 ธันวานี้นะครับ
ทำไมเราถึงอยากที่จะหยิบเอาเรื่องของไรเดอร์มาเล่าหรือมันมีการต่อยอดมาจากอะไรถึงมีเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
ครับ จริงๆไรเดอร์นี่มันเป็นเรื่องที่แบบอย่างแรกเลยที่ รู้แล้วก็ชอบก็คือมันเป็นเรื่องของคนที่แบบว่า อาชีพอะฮะเป็นอาชีพที่เรียกได้ว่าเจอผีมากสุดอะไรเงี้ย ก็เลยแบบน่าสนใจอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้รู้สึกในเทอม2อะไรเงี้ยฮะก็เป็นแบบอีกส่วนหนึ่งที่รู้สึกอยากเอามาขยายหรือทำให้มันสนุกด้วยอาชีพนี้อะไรเงี้ยครับครับ
แต่ก็มีความแบบตลกเข้าไปด้วย
ตลกด้วยแล้วก็น่ากลัวด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ใน part นี้มันจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ความเข้มข้นก็คือคิดว่าน่ากลัวหรือว่า ตกใจก็คือสนุกสุดๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอขำก็ขำให้สุดอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะแต่ใน part นักแสดงเรา
เลือก
แต่ละคนมาเป็นไงบ้าง
เหมือนตั้งใจเลือกเอาคนที่เกี่ยวข้องกับความเป็นชอบไรขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วแต่ละคนนะคะเลยสามคนที่เป็นแก๊งไรเดอร์
อ๋อจริงๆพอที่เป็นโอเนี่ยก็เพราะว่าด้วยความที่ เราเคยเจอกันนะฮะแล้วเราก็เคยคุยกัน
เคยร่วมงานกับพี่ฟู
เคย
ตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่ครับแล้วก็เลยแบบว่าวันหนึ่งก็พอมีโปรเจกต์เกี่ยวกับไรเดอร์แล้วก็โอเป็นคนชอบรถมากแล้วก็
ครับ
มอเตอร์ไซค์แล้วเคยคุยกันเรื่องเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็
ครับพี่
เลย ชวนอยากให้มาสนุกกับเรื่องนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แล้วอย่างของน้องฟรีนเนี่ยคือเคยไปเจอน้องฟรีนที่กองถ่ายแล้วเห็นน้องฟรีนแล้วว่าเข้ากับ character นี้มากอะไรเงี้ยก็เลยแบบพยายามอยากจะลองมาเล่นเรื่องนี้ดูอะไรเงี้ยก็ได้มาจริงๆแล้วก็ของพี่โน่เนี่ย ก็คือเจอกันแบบในตามโซเชียลอะไรเงี้ยครับแล้วก็เห็นแล้วก็ชอบดูแล้วเขาเป็นคนสนุกมากแล้วก็ลูกก็ชอบอะไรเงี้ยครับดูแล้วเขาก็ชอบกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบ เออ เป็นพี่โน่ละกันอะไรเงี้ยนะครับส่วนพี่อาร์ตก็เป็นเหมือนกันฮะดูจากในโซเชียลเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแล้วเห็นเขาเป็นแบบตรงกับ character เพราะว่าตัวพี่อาร์ตเป็นเหมือนคนที่แบบเป็นมนุษย์ support นะฮะกับทุกคนจริงๆอะไรเงี้ยในเรื่องนี้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ ครับ
กับพี่โอเองได้รับบท
เรื่องนี้
เป็นไรเดอร์ฮะยังไงฮะในเรื่องนี้
ก็ ดีใจครับไม่เคยได้เป็นไรเดอร์มาก่อนเลยครับ ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ครับแล้วก็อย่างที่พี่ฟูบอกว่ามันมี research มาด้วยว่าแบบว่าไรเดอร์เป็นอาชีพที่ค่อนข้างแบบเจอผีบ่อยสุดเลยเพราะว่าไปในที่ที่เราไม่เคยไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนุกดีครับได้เล่นได้ในเรื่องนี้ก็เป็นนัดครับครับ
อย่างเราเป็นคนชอบขี่มอไซค์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วพอได้มาเล่นในเรื่องแล้วต้องขี่มันเข้าทางเลยไหมแบบว่าคน
มันเข้าทางครับได้ไปหลายๆที่ได้ไปกับเพื่อนเราด้วยเพราะว่าในเรื่องก็มีเซียนหลังด้วยมีพี่อาร์ตด้วยก็ค่อนข้างที่จะแบบสนุกครับได้ทำอยู่สิ่งที่เราชอบด้วยครับแต่ว่าตอนถ่ายมันก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับ
อ่ะได้มาตอนถ่ายเป็นยังไงบ้างมาริโอไหนรีวิวให้ฟังหน่อยฮะ
อ๋อมันก็ค่อนข้างที่ชีวิตก็จะอยู่กับ ไรเดอร์ก็ต้องอยู่กับ มอไซค์นะครับก็เราก็จะรถเราก็จะมีแต่ละคนจะ
อ่าฮะ
character ไม่เหมือนกันครับแต่รถของแต่ละคนก็จะบ่งบอก character ของคนนั้นอะไรเงี้ยใช่ครับ
แต่เล่นกับน้องฟรีนเรียกว่าเคมีเข้ากันมากขนาดไหนเดียวประมาณนี้
ก็จริงๆเรา ทั้งฟรีนแล้วก็ทุกคนเลยครับได้เจอกันตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้ว
อ่า
ก็รู้สึกแบบ ได้รู้จักกันมากขึ้นด้วยครับแล้วก็ได้เพราะว่าเราโอ้ก็ไม่เคยเจอกับฟรีนมาก่อนครับพอมาเจอก็ได้เวิร์กช็อปได้อะไรก็รู้สึกว่า เข้าใจกันมากขึ้นเราก็ช่วยได้ครับตอนที่ถ่ายก็รู้สึกว่าแบบเราส่งอารมณ์หรือส่งอะไรกันได้ดีขึ้น
อืมกับฟรีนนะฮะเป็นไงบ้างฮะกับบทบาทที่ได้รับในเรื่องนี้เลย
อ๋อเรื่องนี้ เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับฟิล์มเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่เคยเป็นผีมาก่อนเหมือนกันใช่ค่ะ
อ่าฮะ เป็นผีที่สวยมากเลย
ไม่เคยเป็นผีมาก่อน
ไม่เคยเป็นผีมาก่อนใช่จ้ะ
จ้ะ
ก็ตื่นเต้นค่ะจริงๆได้เจอทั้งพี่โอพี่โนแล้วก็พี่อาร์ตแล้วก็พี่ฟูด้วยแล้วก็ได้ร่วมงานกับสหมงคลฟิล์มอีกก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับหนูแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้
อืม
ก็ ฝากน้องพายด้วยนะคะ
อืมเรื่องนี้มีการแบบว่าเขาเรียกอะไรนะซับซ้อนซ่อนเงื่อนยังไงบ้างไหมฮะ
อ๋อจริงๆจริงๆน้องฟินมีเวิร์กช็อปทำอันนี้ด้วยนะซ่อมโทรศัพท์ <laughs> เดี๋ยวจะได้เห็นในหนังใช่ก็ซับซ้อนไหมก็มีปมแหละค่ะแต่ว่าเดี๋ยวไปรอเฉลยในโรงดีกว่าก็จะได้เห็นว่าแบบมันเส้นเรื่องพาไปทางไหนอะไรยังไงแต่ว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ในเรื่อง อืม ได้รับบทเป็นผีมันแสดงความรู้สึกยังไงฮะของเราเองในฐานะ
ก็ใช้จินตนาการเยอะเหมือนกัน <laughs> ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนก็อย่างที่พี่โอบอกว่าเราได้เวิร์กช็อปความรู้สึกกันไปแล้วตอนที่เวิร์กช็อปมันก็ทำให้ฟินเข้าใจระดับหนึ่งแต่พอมาเจอพี่ฟูหน้าเซตก็เข้าใจ
นะฮะ
ลึกลงไปอีกค่ะถ้าดูเรื่องนี้น่าจะ
อืม
อืม
ต้องไปถ่ายสถานที่จริงด้วยไหมครับวัดเอยเอยอะไรเงี้ย
ถ่ายจริงใช่ไหมคะถ่ายจริง
โรงพยาบาลจริงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
จริงจริงหมดเลย
กับวัดนี้ด้วยไหมครับมี
ก็ของจริง
วัดก็วัดจริง
วัดของ
ครับ
วัดก็วัดจริงครับ
จริง
อ่าฮะตอนนั้นบรรยากาศความรู้สึกเขาต้องกลางคืนเนาะ คุณหลังเป็นไงฮะ
ครับผม
บรรยากาศตอนที่ถ่ายทำ
โอ้โหคือทุกอย่างมันดูจริงไปหมดครับทุกอย่างมันดูจริงจนขนาดที่แบบว่าต่อให้เป็นผีปลอมมาตอนนั้นเราก็รู้สึกว่ามันจริงครับ
ทำไม
<laughs> จริงค่ะ
แบบผมเดินไปเยี่ยวเงี้ย <laughs> มันจะมีแบบผีที่เขาแบบเป็น mock up ผีใช่ไหมพี่ที่แบบเขาเอา
อ่าฮะ
extra มาแล้วก็แต่งเป็นผีแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ก็คือผีกับเราก็ใช้ห้องน้ำเดียวกัน
อ่า
ใช่พี่ แล้วเราถ่ายประมาณสักตีสองอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เราก็อยากเดินไปเขาไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเจอผีได้ครับพี่
เดินสวนกัน อ่าฮะ
ไอพี่
คือไม่รู้ไหน mock up ไหนอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ตกบันไดเลยครับวันนั้นครับ
อย่างเราในเรื่องนี้ต้องมารับบทกับนักแสดงสมทบอย่างมาริโอเป็นยังไงบ้าง
เอ้ย
คือจริงๆเรื่องความยากง่ายมันแอบยากครับเพราะว่าตอนเด็กๆมาม้ากับ
เอาล่ะ
daddy ผมไม่ค่อยให้ขับมอไซค์ครับ
เอ้ยเอาล่ะ
ผมก็เลยจะต้องแบบใช้ความพยายามหน่อยโตมากับจักรยานครับ
บาร์เดอร์ แต่บาร์เดอร์จับได้รู้เรื่องหมดเลยนะ ว่า
คือโตมากับเวฟอยู่แล้วก็เลยแบบ
อ๋อเข้าทาง
ใช่โตมากับรถเลยอะไรเงี้ยครับรถมอเตอร์ไซค์เลย
เวฟ
พอต้องมาร่วมงานกับมาริโอเองเป็นยังไงบ้างภาพที่เราคิดไว้กับตัวจริงหรือว่าเราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ตอนแรกรู้สึกกดดันครับ
อ่า
รู้สึกกดดันมากๆเพราะว่ากลัว
เพราะอะไร
กลัวทำออกมาไม่ดีอะไรเงี้ยครับพี่แต่ว่าพอมาเจอปุ๊บแล้วพี่ๆเขาก็แบบน่ารักมากๆ
อ่า อ่า
ใช่ครับพี่ๆทุกคนน่ารักมากๆก็เลยทำให้เราแบบคลายความเครียดลงไปแล้วก็แบบ
อ่
อืม
เล่นได้สนุกขึ้นอะไรเงี้ย
า
ในฐานะนักแสดงเราคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างไรบ้างกับต่อการตอบรับของแฟนๆอะไรเงี้ย
คาดหวังยังไงกันบ้าง
เราคาดหวังอย่างไรบ้างครับ
คาดหวังยังไงบ้างเหรอครับก็โอ้เชื่อว่าคนดูน่าจะสนุกไปกับเราเพราะว่าตอนเราถ่ายทำเราก็รู้สึกว่าเออมันมีเคมีมีอะไรต่างๆครับนอกจากเรื่องของแบบความเฮี้ยนความฮาแล้วมันก็จะมีความแบบซาบซึ้งเล็กๆน้อยๆด้วยครับอยู่ในเรื่องที่โอรู้สึกได้แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่น่ารักน่าจะ
กับเรื่องนี้
โดนใจคนดูครับ
อืม
อ่ะอย่างน้องฟรีละหนังผีเรื่องแรกของตัวเองด้วยเราคาดหวังยังไง
เออจริงๆหนูเคยถามพี่ฟูว่าพี่ฟูอยากให้คนดูรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้พี่ฟูก็ตอบว่าอยากให้เขาเดินออกจากโรงแล้วก็พูดว่าเฮ้ยหนังสนุกว่ะเนี่ย
อ่า
ใช่คือมันเป็นคำที่หนูรู้สึกว่า จริงมันเป็นคำอย่างนั้นจริงๆเชื่อว่าทุกคนได้ดูหนังในโรงภาพยนตร์แล้วก็จะพูดคำนี้ออกมาเหมือนกันค่ะอืม
อืม
อีกหนึ่งท่านนะคะ
พี่โน่
เจนหลังเองพี่โน่เอง
ครับผม
คาดหวัง
คาดหวังอีกไหมคะ
ผมก็
เครียดอะไร
ครับ
พี่โน่เครียดอะไร
ผมก็เหมือนเดิมครับผมนะครับผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้น่าจะ เติมเต็มความรู้สึกหลายๆอย่างให้กับทุกคนได้นะครับผมเป็นหนังที่ไม่ได้ปล่อยคนดูไว้ปลายทางนะครับผมเป็นหนังที่คุณดูแล้วจนจบแล้วก็คุณก็จะเก็บความรู้สึกที่อิ่มกลับบ้านแน่นอนครับ
อืม ว้าว
โอ้โหคมเนาะ
ผมว่า
เออ อ่ะ
ตอบ
อ่ะสุดท้าย
ตอบสักที
ให้
ให้กับ
หนึ่ง
ฝาก
ฝากนิดนึงค่ะแน่นอน
นิดนึงค่ะ
ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องไรเดอร์ด้วยนะครับก็วันที่ 10 ธันวานี้เป็นการ เข้าฉายครั้งแรกนะครับ แล้วก็อยากให้คนดูมีความสุขและสนุกเหมือนอย่างที่ได้คุยกับทุกคนเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องไรเดอร์ด้วยนะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยว insert ก่อนนะ
เดี๋ยว insert นิดนึง
คุณจ้
คะ
นะคะ
ครับ
า